ไม่กิน fett. Okej.
เราเพิ่งกินสองไทยป๊าป๊า
อืม อืม โอ้โห
Oj. Ja.
ได้ดูพุงดิ มีพุงไหม
Nej, dra inte in det.
Jag drar inte svenska kort. Pengar. Vet han.
Kanske finns.
Kommer gå till fel taxi.
Åh, det här är länge sedan. มาดูสิ ดูสิ
Angry Birds. Pizza trehundrafemtio baht.
กลัว
Jag tänker det är det är kvar.
Har inte vi bott på nitton förut?
Visst var det nitton, men det var väl den, den sidan.
อร่อยไหมคะ
ด้วย
โอ้ย หิว กินใหญ่เลยเห็นไหม ระวังผม มาม่าบอกแล้วใช่ปะ เนี่ย อันนี้ส้มตำนี่เอามาจากขอนแก่นเลยนะคะตำใส่กระปุก เอามาเปิดกินที่โรงแรมที่กทมนี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารเสริมแม่ยายนี เออ มีทุกอย่างให้เลือกสรร ตัวช่วยแม่ยายนี อืม เป็นไงบ้าง อร่อยไหมยกมือให้มาม่าหน่อย ให้คะแนนเท่าไหร่
สิบ
อ่า
How much for collagen?
คอลลาเจน one thousand one hundred I do I make promotion seven fifty
How many?
for one month
Oh,
three box
good,
อืม
good price.
กินคอลลาเจนเป็นสิวข้างหลังนี่สิวมาม่าเริ่มหายแล้วใช่ไหมเพราะว่า
อืม
เพราะว่ามาม่ากินกินวิตกินอะไรอะ กินวิตามินน้ำมันตับปลา แล้วทีนี้เป็นสิวขึ้นหลังอะมันไม่ใช่น้ำมันตับปลา มันเป็นน้ำมันแบบสารสกัดของสาหร่ายอะมาม่าไม่ถูกกับสาหร่าย สิวเต็มหลังมันนี่เลิกกินแล้วก็มากินคอลลาเจน สิวก็เริ่มยุบยุบยุบแล้ว เอาคำใหญ่ๆให้หน่อย
โอ้ยพริก
โอ้ย ไม่ ไม่เห็นสตอเหรอมันมีสตออยู่ในเนี่ย
เห็น
อืม
Åh, vilken stor.
เออ
Äter du upp mammas mat?
สาวๆใน กรุงเทพแฟนคลับแฟน
Alltså den är jättegod, pappa.
คลับยายนี้
Ja.
อยากกินตามยายนี้กินกาแฟกับเอ็ดเน่คู่กันได้นะคะ
Jag kommer smaka.
ยายนี้ไม่ได้จ้างพรีเซนเตอร์ใดๆยายนี้เป็นพรีเซนเตอร์เองกินเองลดเองค่ะ แนะนำลดผู้ใดอยากลดน้ำหนัก กินคู่กันนี่ เอาสตอให้สักคำนี้
มันเก่าอ่ะ
มันเก่าที่ไหนมันไม่ได้เก่านี่มันก็เนี่ยไม่มันไม่ได้เก่า
เก่า
อืม
เก่าไปหมดเลย
อุ้ย หลับตาสั่งไม่ดูหลับตาสั่งใช่ไหมดู
อะไรอ่ะ
ในเธอบอกว่าเธอไม่กินเธอจะกินเอากินเอานะ ขอกินด้วย
บอกอย่าเพิ่ง
อยากกิน กินด้วยนี่ อืมส้มตำบักกอก โอ้ย
ปลาดู อ๋อ
เสียดายผัก เคี้ยวไม่ได้ปวดฟัน ไม่ได้ปวดฟันคือ อันกามกามมันบ่มีแฮง มันถือโบท็อกมันเลยบ่มีแฮงเลยหยำบ่ได้ หยำหยำบ่ บ่มีแฮงหยำ
กินดีๆ
ตอนแรกบอกไม่กิน มาแอบกินมาส้มตำมามา
หยุด หยุด
บางผง
อืม
กินจนกินไม่แตก แซ่บหลาย ฮะ แซ่บหลาย เอาไม่รู้แซ่บหลายจนอัน จนจมูกแตกค่ะน้องเอ๋ยซ้ำ
แซ่บเลยจนขี้มูกแตก
แซ่บหลายจนจมูกแตกค่ะ โอ้ย สั่งคนมากินแต่มะกอแม่หมด
อันนี้มันมันอร่อย
อืม ส้มตำใส่บะกอกหนึ่งสองสาม ส้มตำใส่บะกอก
ตำไส้ประกอบ
แซ่บแซ่บค่ะ
แซ่บๆค่ะ
อืม ปูดองเหรอ มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะ กินดีๆหย่ำจับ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 
อย่าเอาวันนี้นะ
หืม
อย่าเอาวันนี้นะ
อุ้ย อุ้ย อืม
เป็นอะไร
เจ้าจะกินยังไงสิ ฮะ ฉันก็ตกใจ ตกใจ ตกใจ โอ้ย ลมสร้าง สิบกล่องสองพันเก้าเพียงสองพันบาทนะคะ ตัวนี้
อย่ามาหมองฉัน
กินส้มตำ ฉันบอก ฉันบอกป้าปานานะ บอกป้าปานานะลมช้างไป